จริตของเรา เอาที่เรา เราสะดวกอะค่ะนะคะอ่ะข้อสอง ฝึกทำงานสร้างสรรค์ที่แบบไม่ทันความคิดอะอย่างเช่น จะวาดภาพหยิบขึ้นมาก็วาดเลย ไม่ต้องไปกลัวสวยหรือไม่สวย ฝึกเป็นคนที่ อยากทำอะไรทำทันที หมายถึงว่า แต่ทำทันทีเนี้ยบางคน ทำทันที ถ้าคนที่ไม่ได้เกลาเรื่องอกุศล หมายถึงมันมีความคิดที่ไม่ดีเยอะอยู่ในหัวสมองเนี่ย มันจะไปคิดในเชิงที่ไม่ดีและมันทำทันทีเหมือนกัน ก็เลยต้องออกมาวัคซีนให้พวกเราว่า ฝึกทำงานที่สร้างสรรค์แบบไม่ทันความคิดอะไม่ทันคิดอะหมายถึงว่า นึกอะไรทำเลย อ่า มันเป็นนิสัยของคนสำเร็จมันเป็นสันดานเศรษฐีนะคะ ที่เขาสอนกันนะคะ ซึ่งก็ดีมาก แต่ดิฉันมาพูดอีกกรณีหนึ่งอย่างบางคนเนี่ยบอกทำทันทีไปเรียนปุ๊บทำทันที บางอย่างทำทันทีเหมือนกัน แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อืม ดังนั้นไอ้ทำทันทีเนี่ย เราต้องดูด้วยเราทำในสิ่งสร้างสรรค์ไหม โอเคไหม ถ้ามันเป็นสิ่งสร้างสรรค์ ถ้าจะวาดรูป ร้องเพลง หรือไปทำกิจกรรม ไปเต้นซุมบ้าด้วยนะ ฉันก็ไปเต้นซุมบ้า ทำอะไรใหม่ๆทั้งหมด เรียนอะไรใหม่ๆทั้งหมด ทำทันทีค่ะ อย่ารอพร้อมค่ะ ไม่มีความพร้อมที่แท้จริงนะคะ ไม่มีอะไรที่พร้อมค่ะ เมื่อวานจะไปรถไฟ เมื่อวานก็เดินกลับ เมื่อวานนี่เป็นวันที่หนักมาก ตอนบ่ายสามเดินกลับบ้านเองอย่างเงี้ย แดดสามสิบหกองศา อืม นะคะ คือ เวลาติดเครื่องแล้วต้องเป็นสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา เรื่องของเรื่องอะ ไอ้ ไอ้ข้อสามเนี่ยหมายถึงว่า เราอย่ารอนิสัยเก่าให้มันหมดไป แต่เราเนี่ยจงสร้างนิสัยใหม่เข้ามาแทนเลย โอเคป่ะ นิสัยเก่าอ่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรเข้าไปแทนที่มันอ่ะ มันไม่หายไปไหนหรอกเธอ เข้าใจป่ะเนี่ย เธอต้องหาทำโดยการสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาไปแทนที่ ไปแทนที่ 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 จนสมองเนี่ยมันเริ่มจำละ เออ ไม่ทันความคิดอะ ทำ ทำ ทำไปก่อน ทำแบบไม่พร้อมอะค่ะ ฝึกเป็นคนไม่ติดความสมบูรณ์แบบอะ เหมือนที่ทำให้เห็นอย่างไลฟ์สด ทำไมเดี๋ยวนี้ฉันไลฟ์แบบไม่มีตะกุ ฉันไลฟ์มาสี่ปีเธอ ถามว่าเธอมาฝึกไลฟ์เลยแบบนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ มันต้องฝึกฝนไหมคะ แม้กระทั่งไม่ ไม่ไลฟ์หนึ่งอาทิตย์เนี่ย มาไลฟ์ก็ตะกุกตะกักเหมือนกัน เหมือนเทรดเหมือนกัน ถ้าเธอไปหยุดเทรด ไม่กี่วันเธอก็ drop เหมือนกันนะคะ skill อะ คือการเรียนรู้อะมันต้องพัฒนาตลอด แต่นี้ให้เราฝึกนิสัยสร้างสรรค์แบบไม่ต้องไปทันคิดอะ แบบถ้ามัน สำรวจนิดนึงว่ามันเป็น มัน มันเป็นสิ่งที่ดีไหม ถ้าดีทำเลย เดี๋ยว ไปเรียนรู้ เดี๋ยวประสบการณ์มันจะบอกเราเองว่าสิ่งนี้ไปต่อหรือพอแค่นี้ โอเคไหมคะ เนี่ยคือนิสัยใหม่ อย่าไปกลัวแบบโอ๊ยผิดพลาดตรงนี้มันไม่ต้องไปคิดเยอะ ฝึกเป็นคนไม่คิดเยอะมากอ่ะ อืม สร้างนิสัยใหม่แทนที่นิสัยเดิมถูกต้องค่ะหนึ่งหนึ่งฝึกสมาธิธรรมชาติเดินและออกกำลังกาย หรือทุกอิริยาบถที่ทำกิจกรรมให้รู้เท่าทันความคิดถูกต้องค่ะ ถูกต้องแล้วก็นะ ข้อสองก็คือฝึกทำงานสร้างสรรค์ อ่านะ อย่างของพี่สุรัตยาข้อหนึ่งพี่สวัยข้อสองสร้างนิสัยใหม่ อ่าสร้างสรรค์แบบไม่ต้องให้ทันความคิดนะ แต่สรุปนิดนึงว่ามันเป็นสิ่งสร้างสรรค์ไหม ถ้ามันเป็นสิ่งสร้างสรรค์คือเราเอาแค่นี้เราเราวิธีแฮกสมอง วิธีแฮกสมองคือมันสร้างสรรค์ไหม ถ้าสร้างสรรค์เครื่องหมายถูกปุ๊บในหัวสมองทำเลย ฝึกอะค่ะ ค่อยๆฝึก คือต้องฝึกนะคะ skill เนี้ย ฝึกจนเราเราจะเริ่มเป็นคนแบบไม่คิดเยอะละไม่ติด perfect ทำไปก่อน ทำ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 หน้าด้านทำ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 เดี๋ยวสักพักเราก็จะรู้ของเราเองว่าเหมือนดิฉันเนี่ยอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ครบเดือนพอดีนะสี่อาทิตย์ออกกำลังกายเข้ายิมเนี่ย ก็เริ่มตกตะกอนตัวเองได้แล้วอ๋อบางทีฉันอะคือไป book ไป book แบบเอ่อสมมติสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งคือสองชั่วโมงติดเลย อันนี้มันไม่ได้พัก ฉันเข้ายิมทีอะสองชั่วโมงคือสามชั่วโมง ซึ่งร่างกายคือ เดี๋ยวมันหนักเกินไปแล้วร่างกายเรามันจะเข็ดอันก็อ่ะปรับอุณหภูมิอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าทำทันทีแต่เดี๋ยวเนี่ยสักพักหนึ่งดิฉันก็ปรับได้ละอ๋อฉันควรจะทำแบบนี้เดี๋ยวประสบการณ์มันจะบอกเราเองว่าอ๋อแค่ไหนแค่ไหนพอดีกับเราอะไรแบบนี้แต่ทำไปก่อนเอาไปก่อนแล้วแรกเริ่มเนี่ยทำงานยากไปเลยถ้าผ่านได้ถ้าผ่านได้นะคะบางคนก็ไม่ได้บางคนก็เข็ดขลาดแต่ดิฉันเนี่ยนิสัยของฉันเนี่ยฉันรู้นิสัยว่าเอาแบบยากๆไปเลยแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวค่อยตัดออกเพราะนิสัยของดิฉันฉันเป็นมนุษย์ที่เหมือนชอบทำงานยากเริ่มต้น เพราะฉันมีความ mindset นะคะ mindset ของมนุษย์ที่เขาสำเร็จเนี่ย มนุษย์สำเร็จเหมือนจิมโรนจะสอนว่าเธอต้องทำงานยากก่อน แล้วงานยากเหล่านี้อีกหน่อยมันจะกลายเป็นงานง่ายสำหรับเธอ เธอต้องเริ่มต้นทำอะไรยากก่อน แล้วพัฒนาเรื่องยากนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรื่องยากเรื่องนี้มันเริ่มผ่อนคลาย แล้วเธอก็เริ่มปรับ แล้วเรื่องยากมันจะเริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นโดย โดยเดี๋ยวมันจะปรับตัวมันเอง ฉันติดได้นิสัยนี้มา นิสัยคนสำเร็จอะค่ะ ก็เลยติดนิสัยแบบว่า ไปทำอะไรเนี่ย เริ่มต้นให้มันยากไปก่อน เล่นท่าคือยากคือมันยากสำหรับเราอยู่แล้ว คนไม่เคยเล่นยิม มันยากมากในอาทิตย์แรก อาทิตย์สองคือร้องไห้เดินไม่รอด อาทิตย์ที่สามกล้ามเนื้อโอ้โหเริ่มภูมิใจในรูปร่างตัวเอง คืออาทิตย์นี้เป็นอะไรที่เห็นความแตกต่าง แค่สี่อาทิตย์เพราะทำเรื่องยากเลย แล้วมันก็คือพอเราก็เริ่มมารักษา เขาเรียกอะไรนะ ควบคุมอะค่ะ ควบคุมคุณภาพ อันเนี้ยเขาเรียกว่าทำยากก่อน อันนี้แค่สมมุตินะคะ เรื่องการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับฉัน ฉันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่า คือมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่ไม่เคยทำ <laughs> ดังนั้นเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องยากสำหรับเราทั้งหมด จริงมาก มันไม่มีอะไรง่ายในจุดเริ่มต้นไงคะ อ่า นะคะ ฝึกทำในสิ่งสร้างสรรค์เสริมทักษะแบบไม่ต้องคิดใช่ค่ะ ทำอะไรใหม่ๆ สมมติพี่สาวทำเค้ก ทำหน้า ทำ ทำ ครีเอท อะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวยากนะ หรือเรา หรือไปฝึกทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะ อย่างนิสัยคนสำเร็จเนี่ยจะต้องเรียนอะไรที่ไม่ ไม่เคยเลยอะ challenge นะคะ มันจะติดนิสัย challenge ท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เฮ้ย skill ฉันเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ฉันอยู่ใน comfort คือเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ติดใน comfort zone เพื่อฝึก skill ทักษะไหวพริบ การปรับตัวเก่งของตัวเองตลอดเวลา นี่คือทักษะของคนสำเร็จนะคะ คนคนสันดานเศรษฐีเลย เขาจะต้องฝึก skill นี้ตลอด เพราะ skill เนี้ยปล่อยผ่านไม่ได้ เป็น skill ที่ปล่อยผ่าน เป็นทักษะที่ไม่สามารถปล่อยผ่านได้ เหมือนข้อสอบไปสอบใบขับขี่ ข้อนี้คือผ่านไม่ได้ ไม่ผ่านไม่ได้อะ เธอเข้าใจปะ ไม่ pass อะ มันเป็น มันเป็น mindset หลักเลยของคนสำเร็จ เวลาเราจะสร้างชีวิตใหม่ ซีรีส์ชีวิตใหม่อย่างเงี้ย เราต้องสร้างนิสัยคนสำเร็จ เราต้องตามคนที่เขาคิดยังไงทำยังไงสำเร็จ เพราะเราจะเอาชีวิตที่สำเร็จที่เราต้องการ เราต้องการใช้ชีวิตแบบจงใจสร้าง เราไม่ใช้ชีวิตแบบให้คนอื่นมาบงการชีวิตเราต่อไป ดังนั้นเราต้องกล้าหาญพอที่ตัดในสิ่งที่ไม่ใช่ และเริ่มต้นตามคนที่เขาสำเร็จในเรื่องนั้นๆที่เราต้องการเท่านั้น ดังนั้นชุดความคิดบวกกับทักษะ ที่เขาเรียกว่า mindset กับ skill อะค่ะ จะเลือก mindset อย่างเดียวก็ไม่ได้ เนี่ย ที่วันนี้คือจอมวางแผนแต่ไม่ลงมือทำ เธอมี mindset ที่ดี แต่เธอไม่ลงมือทำ เธอไม่มี skill เธอไม่ลงมือทำ เธอก็ไม่มี skill เธอ เพราะทักษะเนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำบ่อยๆ บ่อยๆ คือวินัย อันนี้จุดอ่อนของสายจิตวิญญาณอย่างฉันก็เช่นกัน ฉันถึงฝึกไลฟ์ฝึกพูด พอเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่พูดไทยก็ไม่ได้ ฉันเลยออกมาไลฟ์เพราะว่าไม่ได้ เพราะว่า มันจะกลับมาตะกุกตะกัก ขนาดทักษะพูดนะ ภาษาไทยนะ เพราะภาษาไทยเนี่ย ขนาดฉันไม่ไลฟ์สักสามอาทิตย์ยังกลับมาก็ยังตะกุกตะกักเลย ดังนั้นทักษะ เนี่ยต้องต้องไม่ได้นะคะ เราต้องฝึกทำอะไรใหม่ๆ แล้วไม่ทันคิด แต่ต้องเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ตลอด อย่างเช่น ไม่เคยอ่านหนังสือ ก็เริ่มต้นซิจากเล็กๆก่อน อ่านในสิ่งที่เราชอบ อ่านสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะ อ่านข้อความอะไรแบบที่มัน มันมีประโยชน์ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องยาวเยอะนะคะ แต่ แต่ฝึก ฝึก skill ฝึกทักษะอะไรที่ไม่ได้ทำ โอเค สาม ฝึกเลือกของ แบบไม่ต้องใช้ความคิดอะ อย่างดิฉัน ฉันใช้ทักษะนี้มานานมาก จนเป็นสายจิต คือสายจิตวิญญาณหมายถึงว่า คนที่เป็นสายจิตวิญญาณจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยได้ใช้ความคิด แต่เราจะใช้ความรู้สึก คือใช้หัวใจทำนำทาง คือใช้ความรู้สึก ฐานหัวใจคือความรู้สึก ที่สื่อสารกับจักรวาลภายใน แล้วส่งไปตามความคิดของเรา เป็นความรู้สึก นึกคิดของเราเนี่ยออกสู่ข้างนอก พอออกสู่ข้างนอกเนี่ยเป็นคำสั่งจักรวาล ให้โลกธาตุนี้หมายถึงพลังจักรวาลภายนอกเนี่ย ส่งสิ่งนั้นมาให้กับเรา ตามทันไหมคะ ความรู้สึกคือฐานหัวใจคือพลังจักรวาลภายใน ตัวเรา วิธีส่งสารจะส่งจากความรู้สึกนึกคิดเข้าไปสู่สมองความคิดผลิตความคิด พอเป็นความก้อนความคิดปุ๊บโมเมนตัมเกิดปุ๊บเป็นความคิดชุดความคิดที่สร้างสรรค์ ความรู้สึกดี ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกยินดี gratitude ความรู้สึกซาบซึ้งอะไรสักอย่างหนึ่ง ความรู้สึก create หรือมีความคิดสร้างสรรค์ยิงออกไปความรู้สึกนั้น สมมุติว่าเราต้องการเหมือนว่า เหมือนที่เขาบอกว่าคิดอะไรแล้วก็มา คือยิงความคิดมันคือคำสั่งจักรวาลภายในตัวเรา ทุกความคิดอะคือผลิตคำสั่ง โอเคไหม ทุกความคิดเนี่ยคือผลิตคำสั่ง ดังนั้นทำไมล่ะข้อหนึ่งถึงสำคัญมาก เพราะเราจะต้องเริ่มจัดการกับความคิดของเรา ให้ไปในทิศทางคุมมังกรของเรา ให้ไปในทิศทางเชิงสร้างสรรค์เท่านั้น เพราะถ้าเราเชิงสร้างสรรค์ไม่ได้เนี่ย มันจะกลับมา ที่ความรู้สึกของเราไม่ดี ฐานหัวใจความรู้สึก ความรู้สึกไม่ดีไม่สามารถมีความคิดที่ดีได้จริงปะ เพราะฐานหัวใจเนี่ยมันประสานกันอยู่ พอความคิดไม่ดียิงคำสั่งออกไม่ดี ก็จะได้รับในสิ่งที่ไม่ดีเช่นกัน ดังนั้นมนุษย์ที่ใช้ฐานหัวใจเป็นหลักคือต้องอยู่กับการเคลียร์ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ทำไมต้องฟังอะไรที่เป็นบริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติฮีลลิ่งอะไรแบบนี้ตลอดเพราะเราจะต้องชำระความรู้สึกที่ไม่ดีให้เร็วที่สุด เขาเรียกสายฮีลลิ่ง อ่า นะ สายเยียวยาสายคือไม่ใช่สายไหนหรอกคือความรู้สึกเพราะว่ามันเซนซิทีฟมาก พอความรู้สึกไม่ดีต้องรีบไปเคลียร์ อย่าเพิ่งคุยกับใครอย่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าใช้ความรู้สึกเป็นหลักเขาเรียกมนุษย์ใช้ฐานหัวใจเป็นหลักมนุษย์จิตวิญญาณเนี่ยสายสปิริชวลเนี่ย นั้นมันมันก็เป็นดาบสองคมนะคือว่าถ้ารู้สึกไม่ดีตัวเองก็ได้รับเดี๋ยวนั้น เออดังนั้นก็ต้องชำระวันต่อวันไม่มีวันไหนที่ไม่ชำระ นะคะ เพื่อเพราะมันทำงานงั้นฝึกเลือกของแบบไม่ต้องใช้ความคิดหมายถึงว่าอย่างที่ฉันเลือกเสื้อผ้าเนี่ยฉันไม่เคยลองนะคะ ใช้ความรู้สึก <laughs> มีพลาดไหมมีบ้างครับนิดครับหน่อยบ้าง เลือกจากความรู้สึก เริ่มต้นเล็กๆเลือกของ ฝึกฝึกเลือกของ เหมาะกับตัวเราแบบ เลือกเสื้อผ้าเลือกแบบ ไม่ต้องลองได้ไหมอะบางคนติดลองใช่ไหมติดลองตลอดเลยมันดีไหมมันดีแต่มันไม่ได้ใช้พลังจิต ในเชิงสร้างสรรค์ในตัวเราไง เขาเรียกไม่ ไม่เคยฝึกเอ่อสัญชาตญาณหรือสัมผัสที่หกสัมผัสที่เจ็ดของภายในตัวเราอะ คือเราไม่เรามีทุกคนนะคะไอ้สัมผัสที่หกสัมผัสที่เจ็ดอะไรเนี่ยมันมีทุกคนคือมันเป็นสภาวะความรู้สึกสภาวะของโลกพลังงาน แต่ถ้าเราไม่ขยายมันเราไม่ฝึกใช้มันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราจะไม่เชี่ยวชาญความเชี่ยวชาญเกิดจากทักษะ ทักษะจะมาได้คือใช้บ่อยผิดเดี๋ยวรู้เองปรับเองรู้เองอะไรแบบเนี้ย พอเข้าถึงไหมคะ นั้นเราฝึกอะฝึกจากอะไรอย่างนี้ฉันฉันฝึกจากการเลือกของเลือกเสื้อผ้าเลือกอะไรเนี่ยฉันไม่ต้องลองเลยทุกอย่างแล้วมันเป๊ะ อืม อันนี้ก็ร้านมือสองเลยนะแล้วฉันเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรที่แบบราคาอะไรแบบโอ้โหเหมือนได้ฟรี ไม่ได้ซื้อแพงด้วย เป็นอะไรที่แบบเหมือนได้ฟรีตลอดเวลาเสื้อผ้าแบรนด์แบรนด์แบรนด์ทั้งนั้นแหละค่ะ เป็นร้านวาลันเทียเป็นร้านมือสอง เบื่อก็เอาไปบริจาคให้เขาต่อขายต่อ อันนี้ แชร์ให้ฟังเฉยๆนะคะ ฝึกเลือกของเลือกอะไรแบบ คือต้อง ฝึกอะค่ะไม่ไม่ต้องให้ เพราะเวลาเราเลือกอะไรเนี่ยครั้งที่หนึ่งสมมุติว่าเราเดินไปแล้วเราชอบชุดไหน ความรู้สึกที่ชอบอะความรู้สึกที่ปิ้งทำอะไรแล้วสะดุดตัวเนี้ย อันนั้นอะคือความรู้สึกนั้นคือจิตวิญญาณเลือก พอสองความคิด สามสมองหลอกเริ่มเอ๊ะฉันไม่เหมาะกับสีนี้สีนะสมองเริ่มเข้ามาแทรกแล้ว ทันไหมคะคือวิชาจิตวิญญาณหมายถึงว่ามันต้องออกจากความคิด มันการคือใช้เชื่อมสะดือโลกธาตุ เลือกให้มันเหมือนมีอะไรจับวางให้หมดเลยอะที่เขาเรียกเป็นมนุษย์ที่เลือกอะไรมันก็เป๊ะทำอะไรมันก็เป๊ะทำอะไรมันก็เหมือนอะไรจับวางตลอดอะ เพราะมันไม่ได้เลือกด้วยแบบความคิด มันเลือกด้วยระดับพลังงานจูน ทุกอย่างเลย นะคะลองไปฝึกดูนะคะวิถีเลือก ฝึกเลือกแบบไม่ต้องใช้ความคิดอะใช้ความรู้สึกแทน แต่มนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่พอเลือกมาผิดใช่ไหมเฟลไม่ให้อภัยตัวเองเลยสมมุติเราเลือก สิบครั้งเราพลาดสองครั้งแรกๆมันอาจจะพลาดบ่อยหน่อยไม่เป็นไร เราต้องเป็นมนุษย์ที่แบบ มนุษย์บางหลายๆคนเลยนะเขามี เขาเป็นคนส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนมนุษย์ที่รับความผิดพลาดไม่ได้อะ มันมันจะเป็นอะไรมันไม่ได้ไปฆ่าใครตายเธอเข้าใจไหมเธอเลือกเสื้อผ้าผิดเธอไม่ได้ไปฆ่าใครตาย เออ ถ้า เอาแบบนั่นๆหน่อยเธอก็เอาไปเปลี่ยนเก็บป้ายเก็บสลิปไว้ มันไม่ได้ตายหรือมันจะพลาดเธอก็ได้เรียนรู้แล้วไงเธอต้องฝึกฝึกการปล่อยวางและการให้อภัยตัวเธอตรงนี้ค่ะ มันพลาดเป็นเรื่องปกติเธอก็ฝึกใหม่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 แต่มันต้องอยู่ในพื้นฐานสนุกนะแต่ฉันสนุกนะคะถึงฉันจะเลือกผิดพลาดแต่ฉันก็ยังสนุก เลือกมาสี่ห้าชุด พลาดชุดหนึ่ง โอ้ย กำไรแล้วบางทีเลือกมาสี่ห้าตัว ได้ตัวโปรดตัวหนึ่งคุ้มแล้ว เนี่ยฉันคิดอย่างนี้ตลอดนะพอเธอคิดอย่างนี้ตลอดอะเลเวลเธอมันจะชัดขึ้นหมายถึงเธอไปเลือกครั้งต่อไปนะการผิดพลาดของเธอจะน้อยลง น้อยลงแล้วก็น้อยลง สุดท้ายแบบหลายๆอย่างแทบจะแบบ น้อยมากๆอะค่ะณปัจจุบันดิฉันนะอันนี้แชร์ให้ฟังเฉยๆนะเทคนิคของฉันเฉยๆนะ ว่าฉันเป็นมนุษย์ที่ ที่เป็นแบบนี้มานานมากฉันเลือกเสื้อผ้าจากความรู้สึก ว่ามันเหมาะกับเราสีนี้แฟนจะถามลองไหมฉันไม่ลอง ฉันฉันฉันเห็นในจับปุ๊บฉันรู้แล้วเข้ามาอยู่ในตัวฉันน่ะมันจะเป็นยังไง เออฝึกนะคะอืม ฝึกเลือกความรู้สึกแรกหัวใจนำทางถูกต้องค่ะอันนี้ที่ที่สามนะคะเออฝึกเลือกของแบบไม่ต้องคิดฝึกใช้ความรู้สึกนะคะแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเฟลไม่ต้องรู้สึกผิดหวังไม่ต้องรู้สึกว่าด่าตัวเองอ่ะอย่าเนี่ยไอ้นิสัยด่าตัวเองเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึง ผิดพลาดไม่ได้เลยมนุษย์บางหลายๆคนเนี่ยผิดพลาดปุ๊บกระทืบตัวเองทันทีอันนี้ไม่ไม่โอนะคะ สี่ นี่แหละก็คือยังอยู่ในข้อหมายว่า ให้ฝึกใช้ความรู้สึกให้มากขึ้น ใช้ความรู้สึก ใช้หัวใจนำทาง แต่การใช้หัวใจนำทางต้องบอกนะว่าเธอต้องเป็นมนุษย์ที่คอยชำระ ตัวเองตลอดเวลา เพราะฐานหัวใจเนี่ย คุณอนันต์โทษมหันต์ คุณอนันต์โทษมหันต์แต่มันคือพลังจักรวาลในตัวเธอ ฐานจักระที่สี่จักระหัวใจ ความรู้สึกเนี่ย ถึงฉันจะด่าจะว่าจะอะไรจะแบนจะอะไรเนี่ย ฉันไม่โกรธไม่เกลียดไม่อะไรใครเลยนะ เธอรู้ปะ เออ พูดฉันจบ ฉันไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ในข้างในฉันเนี่ย ฉันไม่เก็บใครไว้เลยนะ ไม่มีการอาฆาตพยาบาท ไม่มีการรู้สึกรังเกียจ ไม่มีรู้กะ ยังไงพูดแล้วฉันก็จบนะ พูดให้เป็นวิทยาทาน พูดให้แสดง กริยา ฐาน ฐานกายให้เห็น แต่ข้างในฉันเนี่ย ฉันไม่มีการเก็บการอา ไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีอะไรกับใครเลยนะ อืม คือรู้สึกได้ แต่ปล่อยไว ความรู้สึกเนี่ย ไม่ใช่ให้เธอเป็นมนุษย์ตายด้าน ไม่รู้สึก ไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบนั้น ความรู้สึกหมายถึง เธอก็เป็นมนุษย์ ฐานกายเธอคือมนุษย์ เธอคือสัตว์ตัวหนึ่ง ศาสตร์โพธิสัตว์หมายถึงว่าตัวเธอเนี่ยเป็นหัวหน้าสรรพสัตว์ ตัวเธอต้องมีความรู้สึกทุกอย่างเหมือนที่สรรพสัตว์รู้สึก ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่มึงไม่มี ไม่ใช่นะคะ อย่าไปตีความหมายแบบว่าศาสตร์โพธิสัตว์ไม่มีความรู้สึกเหนือความเป็นสัตว์ จิตวิญญาณเหนือความเป็นสัตว์ แต่ตัวกูยังเป็นสัตว์ กูยังมีผัวมีลูกมีการงานทำงานทำเงินกูก็ทำไป มันเป็นรูปแบบใช้ ใช้รูปแบบมนุษย์อะโอเคปะ ไม่ต้องไปบอกว่าใช้กรรมไม่ใช้กรรมมาช่างแม่งมัน ปล่อยวาง กรรมไม่กรรมน่ะแต่กูมาเกิดแล้วกูต้องรับผิดชอบความเป็นมนุษย์ของกูไม่ให้เดือดร้อนใคร จบไหม อย่าเป็นมนุษย์ที่ เดือดร้อนชาวบ้าน หมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบ พึ่งบารมีคนอื่นตลอด อันนั้นน่ะมันเดือดร้อน การรับผิดชอบวิถีชีวิตแบบมนุษย์ เธอต้องเข้าใจฐานมนุษย์ ฐานแบบสรรพสัตว์ ไม่ต้องทำตัวสูงส่งเกินมนุษย์เกินไป เพราะเธอจะอยู่กับมนุษย์